ห้าสี่สามสองแม่แอฟขา
ค่ะ
comeback รอบนี้คือ
พี่แอฟไหม
comeback comeback รอบนี้ก็คือเราแบบจัดเต็มเลยรับรับละครต่อเนื่องเนาะแม่เนาะ
ใช่ค่ะเดี๋ยวมีอีก
เออพี่แอฟ จริงป้า
ปีนี้รับรองคือแบบจะทำงานสนุกแบบว่าเต็มที่แล้วก็ครบทุกรสชาติค่ะ
ค่ะ ค่ะ
พูดฟังฟังนะลูก
วันนี้เรามี คือพอปีใหม่วันเออปีใหม่โตแล้วเราก็แบบว่ามีเวลามากขึ้นใช่ไหมแม่
ก็จริงๆเวลามีมากขึ้นไหมก็นิดหน่อยอะค่ะก็คือเขาก็ดูแลตัวเองได้มากขึ้นเราก็เลยออกมาทำงานได้มากขึ้นแต่จริงๆก็ยังแบ่งเวลาดูแลลูกเหมือนเดิมค่ะ
ค่ะ อ่า
อย่างเวลาเราละครแต่ละเรื่องเราต้องคำนึงถึงปีใหม่ยังไงบ้าง ว่าเขาจะดูไหมหรือว่ามันจะอะไรยังไง
ก็เป็นเรื่องของการจัดคิวค่ะค่ะ
ค่ะ แสดงว่า ปีใหม่ก็เข้าใจแม่ว่าเวลาแม่มาทำงานก็คือจะแบบว่าเต็มที่
เข้าใจ ค่ะเข้าใจค่ะเขาก็เข้าใจเมื่อเช้านี้จะมาบวงสรวงยังตื่นยังตื่นมาอวยพรแม่อยู่เลยค่ะ
อ้าว เขาบอกว่าไงพี่แอฟ
ก็ขอให้แบบว่าทุกอย่างแบบว่า ราบรื่นอะไรแบบเนี้ยค่ะ
รับเรื่องอู้ อวยพรแม่แต่เช้าด้วย
อวยพรแม่แต่เช้าค่ะคือเขารู้ว่าเราเต็มที่กับทุกอย่างที่ทำตอนนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของงานแล้วก็ถ้าเป็นวันหยุดก็คือให้เขาเต็มที่ค่ะ
ค่ะ อืม แล้วพี่อย่างอย่างงานทุกวันนี้ ปีใหม่ตามร้องตามไหมพี่แอฟ
โอ้ยเขาโตแล้วไม่ไม่ค่อยค่ะก็คืออธิบายเขาเข้าใจแล้วก็เดี๋ยวนี้มันก็เทคโนโลยีอะเนาะมันก็คือเราออกมาทำงานเขาก็วิดีโอคอลกับเราได้ตลอดอย่างเงี้ยค่ะเขาเขาก็เห็นว่าเราทำงาน
ค่ะ แสดง แสดงเขาคิดว่าเขาเป็นเขาโตเป็นผู้ใหญ่แล้ว
ใช่ใช่อุ้ยเขาคิดว่าเขาเป็นสาวแล้วนะ
<laughs> เหรอ
เขาดูละครหรอไหมครับพี่แอฟ
ไม่ไม่ได้ให้ดูค่ะ ปกติเป็นไม่ไม่ได้ให้ลูกดูละคร
อันนี้เป็นกฎเหล็กเลยป่ะพี่แอฟที่ไม่ให้ดูละครเลย
ใช่ค่ะใช่คือจะให้ดูเขาก็อาจจะเห็นเวลาแบบโฆษณา
เพราะว่าอะไร
teaser ละครอะไรเท่านั้นค่ะ
ค่ะ
และอย่างเวลาเรารับรับละครเราต้องคำเราต้องคำนึงถึง
ก็นึกถึงลูก
หมายว่าต้อง character ไหนที่จะแบบว่า
อืมก็ มันก็ไม่ค่อยมีผลค่ะจริงๆแล้วด้วยวิจารณญาณของเรามันก็ด้วยความเป็นตัวเราเราก็ไม่ได้ เราก็ต้องคำนึงเรื่องเหล่านั้นอยู่แล้วอะค่ะว่าอะไรที่มัน เราก็มีเส้นของเราอะ
อ่า พี่แอฟแต่ว่าพอโตในระดับหนึ่งปีใหม่ก็จะได้รู้ผลงานได้เห็นผลงานของพี่แอฟใช่ไหม
ได้รู้ในที่แม่อนุญาต <laughs> ในขอบเขตที่แม่อนุญาตค่ะ
อ๋อเหรอ เหรอพี่
ค่ะเพราะทุกวันนี้ไม่ได้ให้เขาดูทีวีค่ะก็จะให้เขาดูเฉพาะสิ่งที่เราเราเราเลือกแล้วค่ะ
ค่ะ อืมอืม ต้องต้องให้เขาโตแค่ไหนถึงได้ถึงจะได้เห็นผลงานของพี่แอฟครบถ้วน
เออเดี๋ยวให้แม่ค่อยๆนำเสนอในสิ่งที่เหมาะสมกับวัยละกัน
<laughs> อ๋อแสดงว่าพี่แอฟจะชูดว่าปีใหม่ แม่เล่นเรื่องนี้นะอย่างนี้เหรอ
ใช่ใช่
แล้วพอเรามาบวงสรวงนี้เขาอยากมาเล่นละครบ้างไหมครับ
เออ เขาอยากมาเล่นละครไหม
เออก็ถ้าถามเขาเขาคงตอบว่าอยากอะค่ะ
ค่ะ
แล้วสำหรับเราอะถ้าเขาอยากเรา
เราให้ไหม
ถ้านิดๆหน่อยๆรับเชิญแบบที่เขาเคยทำในวันทองแบบนั้นได้อะค่ะแต่ถ้าเต็มตัวคงเรียนหนังสือก่อนดีกว่าค่ะ
ค่ะ แสดงว่าคนที่จะต้องมาจีบ ผู้กำกับที่จะต้องมาจีบปีใหม่ต้องแบบว่า แม่แอฟไว้ใจเท่านั้น
อ๋อแน่นอนแน่นอนค่ะ
แล้วจริงอยากเอาลูกมาเล่นกับเรามั้ย
อย่าเลยลูก
<laughs>
ทำไมคิดเยอะจังเลยอะ
เป็นอุปสรรคใหญ่เหรอแม่
ไม่ลูกก็อาจจะไม่อยาก
อ๋อ
อย่างเมื่อกี้ก็ ที่อาถามอย่างเรื่องนี้ก็คู่กับน้องนนท์
อะไรคะ ใช่ค่ะ
มันเลยทำให้เรา ยิ่งดูแบบว่าอ่อนวัยไปทุกๆวันนะ
อ่อนวัยอ่อนวัยทุกวัน
เรื่องที่แล้วก็น้องต่อเรื่องนี้ก็น้องนนท์
อ๋อก็ดีเดี๋ยวต่อไปจะลดลงไป
หลายคนรู้สึกว่า
อ๋อ
เรื่อย
หลายคนอิจฉา
ๆอ๋อค่ะ ก็นั่นแหละค่ะที่อยากให้เป็น <laughs> อยากให้คนอิจฉา
<laughs> แม่พี่แอฟ
อ้าวก็แบบขอ happy บ้าง
อ๋อแต่ว่าพอได้เราได้ร่วมงานกับน้องๆรุ่นใหม่เราเรารู้สึก fresh สดชื่นยังไงบ้างพี่แอฟ
อ๋อใช่ค่ะแน่นอนที่สุดค่ะมันเป็น อันนี้ยังไม่ได้ถ่ายด้วยกันเลยนะแต่ว่าเออถ่ายกับน้องๆท่านอื่นๆแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะแอฟรู้สึกว่าการอยู่กับคนที่อายุน้อยกว่ามันก็ทำให้เรามีความสดชื่นไม่มันก็จะเรียกว่าความสดชื่นไหมมันมีพลังงานแบบใหม่ๆอะค่ะ
ใช่ใช่ อืม เหมือนเราได้
ทำให้เราแบบเออ
เราได้เราได้ reboot ตัวเองตลอด
ใช่ ใช่ค่ะแล้วก็โดยเฉพาะในเรื่องของการแสดงเราก็เห็นในแง่มุมใหม่ๆ
ค่ะ ค่ะ
อืมรู้สึกไงว่าในรายการอย่างอย่างพี่หนุ่มชอบแซวว่าเด็กๆแบบว่าเออชื่นชอบเราเยอะแยะ
เป็นเป็นไอคอนเป็นขวัญใจหนุ่ม
เป็นขวัญใจจนจนหลายคนบอกว่า
หนุ่ม
ยังไงเอ๊ะสงสัยแล้วตรงนี้แอฟยังไงบ้าง
ก็ดีค่ะอย่าอย่าแซวมากเดี๋ยวเขากลัวเดี๋ยวคนอื่นกลัวเดี๋ยวเขาไม่กล้าเล่น
ๆ อืม
แต่ตั้งแต่แซวมานี่คือมีแต่เข้าใส่นะคะ
ไม่แต่มี มีแต่เข้าใส่นะแม่
ก็เดี๋ยวเยอะเดี๋ยวเขาไม่กล้าเข้าไง
<laughs>
บอกพี่หนุ่มแบบทำเนียนๆไม่รู้ไม่เห็นไปบ้างก็ได้ พี่หนุ่มมันชอบกระตกกระตาก
พี่หนุ่มเก็บความลับพี่หนุ่มเก็บความลับได้เหรอ
ไม่ได้เลย
เขาเป็นคนทำโป๊ใช่ไหมพี่แอฟ
เขาเชียร์เขาเชียร์พี่หนุ่มเขาน่ารักเขาแบบ
อ่า
คือเขาแบบก็เป็นอารมณ์พี่ชายอ่ะก็เชียร์ถามตลอดค่ะ
กลัวกลัวคนเขา กลัวคนทางบ้านเข้าใจผิดไหมว่าเพราะเขายังแซวอย่างต่อเนื่อง
ไม่ไม่คนทางบ้านคือใครอะคะ
หมายถึงผู้แฟนคลับผู้ชม
นี่แหละ
อ๋อไม่มีอะไรหรอกค่ะแอฟว่าแฟนคลับแอฟเข้าใจค่ะ
เออแต่
แต่ไม่ซีเรียสใช่ไหมกับการที่คนแซวว่าเออเป็นขวัญใจเด็กๆ
ขวัญใจหนุ่ม
อ๋อไม่ค่ะไม่ซีเรียสเป็นที่รักดีกว่าค่ะดีดีกว่า
แล้วตอนนี้มีที่รักยังครับ
ค่ะ
ๆมีที่รักหรือยังคะ
มีที่รักหรือยังคะ
อ๋อมีเท่าที่เห็นนั่นแหละค่ะ <laughs> มีมีแค่นั้นค่ะ
อ๋อ
มีเข้ามาไหมคะ
มี
ทุกทุกวันนี้
ก็ทุกวันนี้ก็เจอแต่ตามงานแบบนี้แหละค่ะ
ค่ะ ก็จะมาแบบมาเป็นรูปแบบ เท่าที่เราได้เห็นกันใช่ไหมพี่แอฟ
ใช่ใช่ค่ะ
แต่เราก็ยังไม่ได้แบบ โอเพนเปิดอะไรให้ใคร
ค่ะเดี๋ยวถ้าถ้ามีอะไรอัปเดตก็จะบอกแน่นอนค่ะ
ถ้าเห็นในรายการมีการทำนายดวงเออดูดวงหมอลักษณ์
รักอะไรเงี้ยว่าถ้าเกิดมีคู่จะแบบเออมีเป็นเจ้ากรรมนายเวรเลยจะต้องโสดตลอดไปเลยอะไรเงี้ยพี่แอฟยังไงฮะอันนี้จุด
โอ้ พี่พี่เลศไหมพอเจอคำทำนายแบบนี้แม่
อ๋อจริงๆก็ค่อนข้างชินแล้วนะกับอาจารย์
อาจารย์
<laughs> คือคืออาจารย์รักก็ก็เจอกันมาทุกๆปีอะไรอย่างเงี้ยค่ะค่ะอาจารย์ก็จะแบบคืออารมณ์เป็นห่วงด้วยแหละค่ะแอฟก็เข้าใจค่ะแล้วก็อาจารย์ก็เหมือนเริ่มเริ่มแบบปิดประตูมาเรื่อยปิดประตูเรื่องความรักไปเรื่อยๆแต่ละปีอะไรอย่างเงี้ยแอฟก็ยังแกล้งแซวอาจารย์เลยว่าอันนี้ดูดวงหรือว่าเป็นห่วงคะอะไรอย่างเงี้ยนี่แบบว่าคือรู้อารมณ์อาจารย์เขาก็รักและห่วงอะค่ะ
ค่ะ ค่ะ อืม ค่ะ แต่แต่ความรู้สึกของพี่แอฟเป็นไปตาม ไปตามที่สิ่งที่อาจารย์พูดไหม
เอ่อทุกวันนี้ไม่ได้ซีเรียสตรงนั้นนะคะ
ค่ะ
รู้สึกว่าตอนนี้สิ่งที่ต้องโฟกัส จริงๆมันคือ
ปีใหม่
ลูกและงานก็คือแบบครอบครัวและงานแต่ถ้าเกิดอย่างอื่นมันจะมีเข้ามามีก็ดีไม่ไม่ดีก็อย่ามีก็แค่นั้นเองไม่ได้อะไรค่ะ
ค่ะ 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 อืม
เห็นพี่แอฟถามถามถามย้อนกลับไปด้วยว่าตลอดชีวิตหรือเปล่า
สวยๆอย่างนี้ เรื่องโสดนะแม่
อ๋อก็ถามถามอาจารย์หรือเปล่าเหรอ อาจารย์เขาพูดเลยใช่ไหมไม่ทันได้ถามเลย เราเราก็เอาแบบรับเฉพาะสิ่งที่แบบฟังแล้วแล้วมีความหวัง
โอเค
ดูไปแค่ส่วนหนึ่งอะ
เนาะ เอา
ค่ะขออนุญาตถามเรื่องการ์ดที่เขียนเอ่ออวยพรให้คุณสงกรานต์ที่
ป่วย
อ๋อค่ะค่ะ
ค่ะเป็นยังไงได้สอบถามอาการอะไรกันบ้างไหมคะ
ได้อะไรนะคะโทษที
ได้สอบถามอาการทางทางคุณสงกรานต์บ้างไหมคะอัปเดตบ้างไหม
อ๋อค่ะก็ก็มีคุยบ้างค่ะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าเขาก็เจ็บหนักอะเนาะ
ดู
ค่ะ
ค่ะ
ดูเหมือนคนโฟกัสกับคำแบบ ความความเป็นห่วง
คำข้อความเป็นห่วงอันนั้น
อ๋อจริงๆก็คืออันนั้นปีใหม่เป็นการที่ปีใหม่เขียนถูกไหมคะค่ะแล้วแอฟก็เขียนด้วย
ค่ะ อ๋อ แล้วปีใหม่เขาห่วงคุณสงกรานต์ไหมคะ
ก็ห่วงค่ะแล้วก็คือก็ให้เขาตอนนั้นเขาก็แบบวิดีโอคอลกันค่ะ
ค่ะ อ๋อก็อัปเดตกัน
ใช่
สองคนไป
ใช่ค่ะก็ก็อัปเดตกันตลอดอยู่แล้วค่ะ
โอเคนะคะ
ขอบคุณค่ะ
ขอบคุณครับ